สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ ทีดา จากสมาคมพัฒนาสเตนเลสไทย ผู้บรรยายและให้ความรู้เกี่ยวกับสเตนเลส ผ่านบทเรียนออนไลน์ โดยหลักสูตรนี้มีชื่อว่า ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสเตนเลส มีทั้งหมด สิบ บทเรียนค่ะ และบทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้ คือบทเรียนที่ แปด สเตนเลสกับการใช้งานที่อุณหภูมิสูง นอกจากคุณสมบัติเด่นต่างๆของสเตนเลสที่เราได้เรียนรู้ในบทเรียนที่ผ่านมาสเตนเลสยังเป็นวัสดุที่เหมาะสมในการใช้งานที่อุณหภูมิสูงได้ดีอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น ความแข็งแรงต่อการคืบ การทนต่อการแตกร้าวจากความเค้น การทนต่อความล้าจากความร้อน ความเหนียว รวมถึงความเสถียรของโครงสร้าง ในขณะที่เหล็กกล้าคาร์บอน จะมีความแข็งแรงลดลงอย่างมาก หากใช้งานที่อุณหภูมิสูงขึ้น โดยสเตนเลสกลุ่มออสเตนิติก จะมีความเสถียรของโครงสร้างที่สูงกว่ากลุ่มเฟอริติกและเหล็กคาร์บอนเมื่อใช้งานที่อุณหภูมิสูงเป็นเวลานานนั่นเป็นเพราะมีปริมาณคาร์บอนต่ำกว่า ทำให้มีโอกาสเกิดโครงสร้างที่จะทำให้สเตนเลสมีความเปราะ หรือที่เรียกกันว่า sigma phase น้อยกว่านั่นเอง นอกจากเรื่องสมบัติเชิงกลที่ต้องพิจารณาแล้ว ความสามารถในการทนต่อการกัดกร่อนจากสภาวะการใช้งานที่อุณหภูมิสูง เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องพิจารณาร่วมด้วย เพราะการกัดกร่อนจะมีแนวโน้มที่เพิ่มความรุนแรงขึ้น หากได้รับความร้อนและเย็นตัวลง ซ้ำไปซ้ำมาเป็นเวลานานๆ จนก่อให้เกิดการสูญเสียเนื้อโลหะผ่านการหลุดร่อนของตะกรันหรือสเกลที่ปกป้องพื้นผิวเอาไว้ ยกตัวอย่างเช่น การเกิดออกซิเดชันที่อุณหภูมิสูง อย่างที่ทราบกันไปแล้วว่า สเตนเลสมีชั้นฟิล์มโครเมียมออกไซด์คอยป้องกันบริเวณผิวในสภาวะปกติ แต่สำหรับที่อุณหภูมิสูงแล้ว การเกิดออกซิเดชันของโลหะนั้น เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การที่มีโครเมียมเป็นส่วนผสมหลักในสเตนเลส เมื่อเกิดการออกซิไดซ์ที่อุณหภูมิสูง จะก่อให้เกิดชั้นฟิล์มผสมโครเมียมและเหล็กออกไซด์ซึ่งมีความสามารถในการป้องกันการหลุดร่อนของชั้นพื้นผิวได้ดีกว่าเหล็กคาร์บอนค่ะ เราสามารถจำแนกสเตนเลสตามความเหมาะสมในการใช้งานที่อุณหภูมิสูงได้เป็นสองกลุ่ม ดังต่อไปนี้ กลุ่มที่หนึ่ง สำหรับการใช้งานที่อุณหภูมิสูงและรับน้ำหนักร่วมด้วย ได้แก่ กลุ่มออสเตนิติก ด้วยส่วนผสมของโครเมียม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และนิกเกิลอย่างน้อย แปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้สเตนเลสกลุ่มนี้สามารถทนต่อความเย็นและความร้อนได้สูง จึงมักถูกเลือกใช้ในงานโครงสร้าง หรืองานที่ต้องรับน้ำหนัก เช่น ส่วนประกอบของประตูหนีไฟ ท่อไอน้ำในโรงงานอุตสาหกรรม เป็นต้น ซึ่งเกรดที่นิยมได้แก่ เกรด สามศูนย์สี่ และ สามหน หก กลุ่มที่สองสำหรับการใช้งานที่อุณหภูมิสูงแต่ไม่ได้รับน้ำหนักโดยตรง ได้แก่ กลุ่มเฟอริติกและมาเทนซิติก เฟอริติกคือกลุ่มของสเตนเลสที่มีคุณสมบัติในการต้านทานการกัดกร่อนได้ปานกลาง มีการขยายตัวเชิงความร้อนต่ำ อีกทั้งยังมีราคาถูกกว่ากลุ่มออสเตนิติก ด้วยเหตุนี้จึงถูกใช้อย่างแพร่หลายในระบบท่อไอเสียของยานยนต์ รวมถึงถังเก็บความร้อน และผนังเตา เกรดที่นิยมใช้ ได้แก่ เกรด สี่ศูนย์เก้า สี่สามศูนย์ สี่สามเก้า และ สี่สี่หนึ่ง เป็นต้น ส่วนกลุ่มมาเทนซิติก มีคุณสมบัติต้านทานการกัดกร่อนปานกลาง สามารถทำให้แข็งได้ด้วยกรรมวิธีทางความร้อน และบางเกรดยังมีส่วนผสมที่ช่วยป้องกันการคืบหรือความล้าด้วย ยกตัวอย่างเช่น เกรด สี่หนึ่งศูนย์ ใช้สำหรับชิ้นส่วนที่ต้องการความต้านทานการกัดกร่อน และความแข็งแรงที่อุณหภูมิสูงกว่า ห้าร้อย องศาเซลเซียส เช่น วาล์วปรับแรงดันไอน้ำ จะเห็นได้ว่าการเลือกวัสดุให้เหมาะสมกับสภาวะการใช้งานนั้น นอกจากจะทำให้ชิ้นส่วนอุปกรณ์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานแล้ว ยังช่วยลดค่าบำรุงรักษาในระยะยาวได้อีกด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ